สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA นะคะ วันนี้ปูนาก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำ potluck กันหรือว่า Korean barbecue ที่หลังบ้านเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินกันเด้อจ้าเฮ็ดบาร์บีคิวอยู่หลังบ้านจ้ากินกับสามีนะคะ วันนี้ คิดอยากจะกินบาร์บีคิววันนี้ก็จะมีกุ้งแล้วก็เนื้อหมู แล้วก็เนื้อวัวนะคะ แล้วก็ผักก็ไม่เยอะก็มีหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ผักไอ้แล้วก็เห็ดเนี่ยก็มีแค่เห็ดแค่นี้ไม่ได้ซื้อผักเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูวิธีการย่างกันนะคะ อันนี้หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อนี่หมักไว้เรียบร้อย เวลาไปกินที่ร้านเขาเจ้าจะบ่หมักไข่ค่ะแต่ว่าเวลาเฮ็ดเองนี่มันเวลาหมักนะมันจะได้รสชาติที่เข้มข้นและมันอร่อย แล้วพวกกุ้งพวกไอ้หมูพวกอะไรนี้ก็จะหมักเรียบร้อยนะคะ ใส่อ่าน้ำมันงาแล้วก็ใส่เม็ดงาเข้าไปก็ดูมันสีสันน่ารับประทาน เดี๋ยวจะพาไปย่างกันค่ะ มาค่ะมาดูมาดูวิดูมาดูกันย่างกัน มาดูวิธีการย่างกันนะคะ อันนี้ใส่ไอ้มันหมูเข้าไปแล้วนะคะ โอ๊ยเปิดไฟไฟมันร้อนไป สักสามร้อยก็พอ ไฟร้อนจัด ปูน่ามีกระทะอันมีกระทะสุกี้นะคะ แต่ว่าขี้ข้านเอาสุกี้ เพราะว่ามันอันน้อย เวลาเอาอันผักอัดอันมันฝรั่งไปย่างเนี่ยมันสิบ่มันสิบ่อันมีพื้นที่ ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าแบบนี้นะ แบบย่างแล้วสบายๆนะคะ เนี่ยใส่เข้าไปย่างเข้าไปเนี่ย มันจะพอดีเลย เห็ดเห็ดนี้ก็ใส่เข้าไปนะคะ เนี่ยอุ้ยเสียงดังจวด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 พี่น้อง ปกตินะมันต้องมันต้องเอาไอ้เบคอน เบคอนห่อห่อผักไอ้เห็ดเข็มน่ะเห็นแบบเห็นเห็ดเห็ดดอกเข็มน่ะ เอามาห่อแล้วก็มาย่างโอ้ยสุดยอดเลยเบคอนน่ะอ่ะเนี่ย เอาเนื้อลงไปย่างนะคะ เนี่ยเนี่ยถ้าย่างเตาแบบนี้แล้วมัน ถ้าย่างเตาแบบนี้แล้วมันอัน มันง่ายมันกว้าง พื้นที่มันกว้างดี อืมกลิ่นนี่หอมพี่น้องหอมคักหอมแน่ หอมชวนรับประทานมากนะคะ โอเคนี่เนื้อนะคะเอาใส่เนื้อหมูลงไป ใส่เนื้อหมูโลเนื้อกุ้งลงไป เนี่ยกุ้งตัวบักใหญ่บ่เริ่มเทิมกุ้งตัวใหญ่เด้พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่มากเอาไปตะเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเนาะ โอ้ยพี่น้องกินหอมคักแน่โอ้ย หอมชวนรับประทานมากเลย เนี่ยเห็นแบบนี้นะคะเห็ดอันนี้อร่อย อืมกลิ่นหอมไม่จะบอกคุณกลิ่นหอมมากเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยผักเนี่ยเวลาใส่มันก็พอดีเลยเนี่ยพอดีเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพอดีเลยลักษณะ หรือว่าเอาทางขวางทางยาวมันก็จะแบบพอดีเหมาะเลยกระทะแบบนี้มันจะมันย่างง่ายนะจ๊ะ มาดูอันนี้ค่ะมาดูอันนี้คือ พริกกระเทียมแล้วก็ ผักชีนะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะอุ้ยของแสบได้พี่น้องพริกกระเทียมนี่แล้วก็อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้นะคะน้ำจิ้มสุกี้ ไม่ต้องอ่านยี่ห้อนะเพราะว่าเราไม่ได้โฆษณาให้เขา โอ้ยกลิ่นหอมพี่น้อง อุ้ยกลิ่นหอมจุ่มรับประทานเห็นไหมได้บรรยากาศบ่คะ ย่าง เนื้อย่างไปอืมชมบรรยากาศไปเลยพี่น้องสุดยอดเลยเนี่ย มาดูการผสมพริกน้ำปลาด้วยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวปูนาจะผสมพริกน้ำปลาน้ำปลานะคะ ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องปูนามากมากเนี่ย พริกน้ำปลาเนี่ย พริกมะนาวน้ำปลาเนี่ยโอ้ยของแสบเลยเนี่ยแล้วก็บีบมะนาวลงไปเนี่ย ขาดไม่ได้เลยนะคะของอร่อยนะคะ อืม แล้วก็นี่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้สูตรนี้อร่อยมาก อืม แม่คุณกลิ่น กลิ่นนี้หอมชวนรับประทานจริงๆ กุ้งนี่น่าจะสุกแล้ว กุ้งมัน มันไม่นานหรอก กุ้งนี่ แป๊บเดียวก็สุกแล้วเนี่ย โอ้ย มากินด้วยกันนะคะ มา มากินด้วยกันนะคะ รับรองว่าอร่อยนะคะ อันนี้ต้องทำให้คุณสามี นี่ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ ผสมเรียบร้อยแล้วพริกน้ำปลา กระเทียม พริก อุ้ยอร่อย